วันนี้เราได้ลัง E2023 มานะครับ ปัญหาคือลัง D มันไม่มาครับ เขาบอกว่าลัง D เนี่ยไม่มีขายในไทยนะครับ เพราะว่าต้องส่งไปประเทศอื่น Hot Wheels เขาผลิตไม่ทัน นะลัง E ก็ลัง E ครับ มาแกะกันครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ข้อดีของการข้ามลังเนี่ยก็คือรถที่เราเห็นในลังเนี้ยจะเป็นรถใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในลังก่อนๆทั้งหมดเลยนะครับ เอาละครับ เริ่มต้นด้วย Chrysler Pacifica นะครับ รถจาก Hot Wheels มาถึงปุ๊บ คันแรกแพ็คยับมากเลยนะครับ คันที่ 2 โอ้ รถสวยนะครับ BMW 507 รถที่เพิ่งออกปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ออกมาเป็นสีขาว แพ็คมีความยับยับเยินเยินนิดนึงนะฮะ เป็นรถ BMW เปิดประทุนสไตล์ยุค 50 นะครับ คันต่อไป Head Gasket นะครับ มากับชุด Hot Wheels Sport นะฮะ อันนี้ก็จะดูเหมือนกับใส่หมวกเบสบอลอยู่ คันต่อไปนะครับ ชุด Hot Wheels Metro Drone Duty นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนกับรถที่ใช้ในการควบคุมโดรน ออกมาเป็นสีเขียวนะครับ ปีนี้ปีที่แล้วออกมาแล้วนะฮะ เป็นสีแดงครับ แล้วก็คันต่อไปนะครับเป็น Lucid Air รถไฟฟ้าจากแบรนด์ Lucid Motors นะครับ เป็นรถไฟฟ้าล้วนคู่แข่งกับ Tesla นะครับ อันนี้ออกปีที่แล้วมาแล้วนะครับ เป็นสีขาวกับสีเงิน คราวนี้ออกมาเป็นสีทอง รถหรูเลยทีเดียว คันต่อไปนะครับ เป็น Honda Super Cub นะครับ ได้รับ 3 นิ้วเพราะว่าเป็นคันที่น่าเก็บมากคันหนึ่งสำหรับผม คันนี้ออกมาในชุด Hot Wheels Moto นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นชุดรวมรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าทั้งชุดเนี่ยมีรถคันไหนบ้าง คันต่อไป Surf and Turf นะครับ มากับชุด Surf Up นะครับ ชุดรวมรถเป็นเล่นโต้คลื่นนะครับ ก็เป็นหนึ่งในรถที่น่ารักน่าเก็บอยู่นะครับ เขียนว่ามาริบูด้วย แล้วก็เราได้ BMW 507 คันที่ 2 มานะครับ สีขาวสีเดิม แล้วก็รถที่ชื่อว่า Clip Lot นะครับ อันนี้จะเป็นตัวหนีบกระดาษด้วยเนี่ย คุณสามารถเอากระดาษหรือเอาแบงค์ไปหนีบได้นะครับ จากตรงข้างบนสีเขียวของรถเนี่ย เนาะในชุด Experimental นะครับ เป็นรวมรถแปลกๆนะครับ Batmobile มาแล้วครับ คันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถ Batmobile จาก Batman Classic นะครับ ของทิมเบอร์ตันก็คือแบทแมนในปี 1989 แล้วก็ Batman Return นะฮะ สวยดี แล้วก็คันต่อไปคันนี้แดงได้ใจมากเลยนะครับ Nissan Leaf Nismo จาก Nissan นะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับ รถต้นแบบสำหรับรถแข่งที่เป็นรถไฟฟ้าล้วนจากนิสสันนะครับ คันนี้ คันต่อไป Rolling Solo นะครับ รถสายรางที่เพิ่งออกปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับ อาจจะต้องไปวัดกันดูว่าคันนี้แรงไหมนะครับ เพราะว่าไม่เคยออกมาก่อน ถ้าใครมีก็ลองลงรางเล่นดูได้นะครับ แล้วก็มี Elegant Style Rod นะครับ รถสไตล์ Hot Rod ที่ออกมาในชุด Hot Wheels 55 Race Team นะครับ ก็คือฉลองครบรอบ 55 ปีของ Hot Wheels นะฮะ รถสไตล์ Muscle มาแล้วครับ ใครชอบรถ American Muscle นะครับ ต้องคันนี้ครับ Dodge Hemi Challenger นะครับ อยู่ในชุด Muscle Mania แล้ว Hot Wheels ก็ท่าทางจะติดใจกับรถตัวต่อนะครับ ออกมาใหญ่เลย อันนี้เป็นคันใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อน ชื่อว่า Brick and Mortar นะครับ แต่ว่าชิ้นที่มันอยู่หน้ารถในรูปเนี่ย มันไปอยู่บนหลังคา ไม่รู้เขาใส่ผิดหรือเปล่า อาจจะเป็น error ก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ สามารถถอดชิ้นได้แบบนี้เลยฮะ จากรถเนี่ยแกะมาได้เป็น 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็สามารถมาต่อเล่นได้ มาดูอีกคันนึงนะครับ อ๋อแปลว่าเขาทำมาถูกแล้วนะฮะ เขาเอามาไว้บนหลังคาทั้ง2คันเลย แต่ในรูปเนี่ยเขาจะเอาไว้หน้ารถนะครับ ทำไมไม่ไว้บนหลังคาเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะมันอาจจะหลุดได้ก็ได้ครับ คันต่อไปนะครับ เป็นรถจาก Lotus นะครับ เป็น Lotus Emira ผมก็ไม่แน่ใจว่าคันนี้เป็นคันที่เป็น Super Treasure Hunt หรือเปล่านะฮะ ของลังที่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ไปเช็คแล้วเนี่ยเป็น Lotus อีกคันหนึ่งนะครับFord Focus ในชุด Hot Wheels Art Cars นะครับ อันนี้มากับตัว I ตัว I อยู่บนรถนะครับ แม่ปีนี้เขาจะรวมได้เป็นคำอะไรนะฮะ เขาบอกว่าสามารถเอาตัวอักษรเนี่ยรวมเป็นคำได้นะครับ Hot Wheels พยายามจะซ่อนคำไม่ให้เราเห็นอยู่1คำนะครับ ต้องรอชมกันว่าถ้ารถมาครบเนี่ยจะได้เป็นคำอะไร แล้วก็เป็น84 Corvette นะครับ มากับชุด Hot Wheels XT นะครับแหมรถยุค 80 นะฮะ อุ้ยรถดีมาแล้วครับ Honda Civic EF นะครับ ดีมากเลยนี่ เขียนคำว่า VTEC Civic อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สีแดงข้างบนเป็น Sunroof ด้วย มากับชุด J Imports นะครับ ดีมากๆนะฮะ ชอบมาก แล้วก็มีรถ Rolux นะครับ รถกระบะแต่งสไตล์โหลดต่ำจาก Hot Wheels นะครับ ต่ำติดพื้นเลยทีเดียว แล้วก็ Audi e-tron นะฮะ คันนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าเช่นเดียวกัน สวยดีนะครับ ตามมาตรฐานเลย แล้วก็ข้างหลังนี้มีคำเขียนไว้ด้วย เขียนว่าอะไรนี่ Hot Wheels GRN SPD อ๋อ น่าจะย่อมาจาก Green Speed นะครับ นึกว่าถ้าเป็นตัวเลขเราจะมาแจกตัวเลขกันหน่อยนะฮะ ใกล้จะต้นเดือนแล้ว คันต่อไปคันนี้ปีเก่าๆผมว่าเฉยๆนะ แต่ว่าอันนี้ออกแบบมาแล้วแบบอุ๊ยโดนใจนะครับ Ford Mustang Mach-E นะครับ รถไฟฟ้าจาก Ford Mustang นะฮะ ปีนี้ทำลายทำสีมาสวยมากเลยนะครับสำหรับคันนี้ คันต่อไปเป็นรถเปิดประทุนนะครับ Hot Wheels Roadster นะครับ เป็น McLaren Elfa นะฮะ สีทองเลยทีเดียว ว้าว นี่นะครับ แต่ว่าไม่มีกระจกหน้านะฮะ รถเปิดประทุนแบบ ไม่สนใจหน้าคนขับเลย อันนี้เป็นรถปีกระต่ายนะครับ มีรูปกระต่ายอยู่บนรถด้วย Hot Wheels เนี่ยจะทำ รถฉลองปีนักกษัตริย์มานะครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีกระต่ายเขาเลยทำคันนี้มานะฮะ Time a Taxi นะครับ เป็นรถแท็กซี่ที่มีสีแดงแล้วก็มีรูปกระต่ายนะครับ แล้วก็มีคำคำนี้น่าจะเป็นภาษาจีนที่เขียนว่าเป็นปีเถาะนะฮะ หรือปีกระต่ายนั่นเอง เอ้ย อันนี้รถพิเศษมาอีกแล้วนะครับ Experimenters บนนี้มีอักษรเบลอยู่นะครับสำหรับคนตาบอดสามารถ อ่านชื่อรถได้ด้วย ซึ่งรถคันนี้ก็คือ Twin Mill นั่นเอง นี่นะครับเขาเขียนตรงนี้ด้วย National Federation of the Blind นะครับ สมาคมคนตาบอด นี่เขียนว่า Twin Mill อยู่ตรงข้างรถนะครับแม่ก็เป็นการใส่ใจคนทุกกลุ่มของ Hot Wheels นะครับทำรถมาสำหรับทุกกลุ่มเลย อันนี้นะครับลังนี้มีมา 2 คัน เมื่อกี้คันที่1นะฮะนี่คือคันที่2นะครับ มาต่อๆกันเลยครับ เป็น Twin Mill นะครับ ที่มีอักษรเบลอยู่ คันต่อไปอันนี้จะเป็น COPO Camaro นะครับ สีขาวในชุด Hot Wheels Drag Strip ซึ่ง Hot Wheels Drag Strip เนี่ยก็จะเป็นรถสไตล์แข่ง Drag Racing นะครับ หรือแข่ง Quarter Mile นั่นเอง อันนี้เขา Muscular นะครับ เป็นรถสไตล์ Muscle นะฮะ ที่ล้อเลียนมาจากท่านเคาแดคูล่านะครับ เราเคยเห็นกันเมื่อปีก่อนๆแล้ว แล้วก็ The Armadillo นะครับ รถจากภาพยนตร์เรื่อง Lightyear นะครับ ภาพยนตร์อาจจะไม่ค่อยโด่งดังหรือมีคนพูดถึงมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ารถคันนี้ก็เท่ดีนะครับ แล้วมีอะไรอีกครับ อ๋อสนุปปี้นะครับ เป็นรถจาก Peanuts นะฮะ มีสนุปปี้อยู่บนหลังคารถที่เป็นบ้านของสนุปปี้ด้วยนะครับ โอเค เป็น Hot Wheels Screen Time ทั้งสองคันเลย โอ้ยแล้วรถดีมาอีกแล้วครับ Mazda MX-5 Miata นะครับ รถเปิดประทุนจาก Mazda คันนี้จะเป็นสไตล์แข่งด้วยนะครับ ใส่มีเบอร์เป็นรถแข่งเลย มากับชุด Hot Wheels Modify นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นรถที่ได้รับการตกแต่งมา ก็ดูดีเลยนะครับ Head Gasket คันที่ 2 นะครับ กับชุด Hot Wheels Sport นะฮะ แล้วก็รถดีๆ มารัวๆนะครับ Aston Martin Vantage GTE นะครับ รถสไตล์แข่งของ Aston Martin นะครับ มากับเบอร์ 99 และลาย Gulf นะครับ น่าเก็บสุดๆ นะฮะ คันนี้มากับชุด Hot Wheels Turbo ครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในคันที่ดูดีในลังนี้นะครับ น่าเก็บน่าสะสม และที่เหลืออีก 2 คันนะครับ ก็จะเป็นรถตัวต่อนะครับ อันนี้มาเยอะเชียวนะฮะ มีชุดเป็นของตัวเองแล้วด้วย Brick Rice นะครับเนี่ยครับ แกะได้ 3 ชิ้นแบบนี้ แล้วก็เขามัสคูล่าอีก 1 คันนะครับ คันที่ 2 ครบแล้วครับ36 คันแรกนะครับ มาต่อไป36 คันต่อไปเลยครับ เริ่มคันที่ 1 ของ36 คันหลังนะครับ Rolling Solo คันที่ 2 นะครับ แล้วก็เป็นรถญี่ปุ่น Honda Civic EF อีก 1 คันนะครับ สีแดง แล้วก็เป็นรถ Hot Wheels ออกแบบเองนะครับ Hot Wheels El Segundo Coupe นะฮะ ซึ่งถ้าคุณเนี่ยมันก็คือรถที่เขาเคยออกมาเป็นรถไม่มีล้อนะครับ เป็นที่ทับกระดาษนั่นแหละครับ เขาเอาล้อมาใส่เลยกลายเป็นคันนี้ครับ คันนั้นมีชื่อว่า Coupe Clip นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมีล้อแล้วก็เลยเป็น El Segundo Coupe นะฮะ คันต่อไปคันนี้เนี่ยมันเป็น Super Treasure Hunt ของลังที่แล้วนะครับ แล้วอันนี้ออกมาเงาๆด้วย เขาบอกว่ามันอาจจะมีหลงมาลังนี้ก็ได้นะครับ Super Treasure Hunt Lotus Evija แต่คันนี้ไม่ใช่นะครับ ถึงแม้ว่าสีมันจะดูเงามากเลย แต่ไม่ใช่นะครับ น่าเสียดาย Lucid Air คันที่ 2 นะครับ แล้วก็ รถจี๊ปนะฮะ Jeepster Commando นะครับ อุ๊ยลายเท่ดีนะฮะ บนรถเนี่ยจะเป็นลายเหมือนกับลาย contour นะครับ เป็นเส้นในแผนที่นะครับ ที่บอกระดับความสูง นี่แวะมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง สวยดีนะคันนี้ออกแบบมาดีเลย แล้วก็ Time a Taxi คันที่ 2 นะครับ แล้วก็คันนี้ Mazda Cosmo Sport เป็น Super Treasure Hunt ประจำลังนี้ แต่ยังไม่เคยเห็นเลยนะฮะว่ามีใครได้ Super Treasure Hunt นะครับ คือต่างประเทศก็อาจจะมีแต่ว่าในไทยยังไม่เห็นมีใครโพสต์ว่าได้เลยนะครับถ้าใครมีก็บอกกันหน่อยแล้วกันเนาะ คันนี้รถการ์ตูนนะครับ Chevy Silverado แบบ ย่อส่วนนะฮะ โอเค แต่คันต่อไปเนี่ย มันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะพบกับ ก็อดซิลล่านะครับก็อดซิลล่าให้ 5 นิ้ว 6 นิ้วเลย Nissan Skyline GTR R32 นะครับ ลายข้างรถเป็นลายก็อดซิลล่าเพราะว่าชื่อรถเนี่ยมันมีฉายาว่าก็อดซิลล่านะครับ นี่ โอ้โห มันเป็นการออกแบบที่แบบคนคิดนี่แบบขอบคุณมากเลยฮะมันสุดยอดมากๆนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ และลังนี้ นี่ เอาคันนี้ก่อนเลย มี2คัน มี2คัน ถ้าซื้อลัง E คุณจะได้ก็อดซิลล่ามา2คันนะครับ ยอดเยี่ยมไหมฮะ ยอดเยี่ยมมากๆอ่ะ ผมดีใจแหละ ได้มา2คัน คันต่อไปนะครับ Ford Thunderbird Pro Stock นะครับ รถสต็อกจาก Ford นะฮะ ในชุด Hot Wheels Drag Strip อีก 1 คันนะครับ Hot Wheels Drag Strip ก็โอเคฮะเป็นรถดีๆ หลายคันเลยทีเดียว แล้วก็รถดีคันนึงนะครับ DMC DeLorean นะครับ เป็นรถที่ออกมาในหนัง Back to the Future นะครับ ปีนี้เขาทำสีใหม่เป็นสีฟ้าแปลกดีฮะ Chevy Silverado คันที่ 2 นะครับ แล้วก็รถดีอีกหนึ่งคันโอ้ยรถดีเยอะไปหมดเลยครับ Toyota Van นะครับ ออกมาปีแล้วเป็นปีแรก แต่ว่าปีนี้ออกมาเป็นสีใหม่เป็นสีแทนแบบนี้ฮะ ถ้าใครชอบก็ต้องเก็บนะครับ แล้วก็ DMC DeLorean คันที่ 2 นะครับ คันต่อไป อุ๊ย สีเหลืองเด่นมาแต่ไกลนะครับ เป็น Chevy Gasser Bel Air นะครับ สีเหลืองสวยเลยทีเดียว Tri-Fight Terror นะครับ ในชุด Hot Wheels Gassers อ้าว มีออกมาด้วยปีนี้นะฮะ ไม่เคยเห็นมาก่อน คันนี้ก็เป็นคันแรกนะครับ เบอร์1/5เลยทีเดียว แล้วก็มีอะไรน่าสนใจไหมครับ Nissan Leaf Nismo คันที่ 2 นะครับ คันนี้สีแดง McLaren Elfa คันที่ 2 นะครับ รถเปิดประทุนจาก McLaren แล้วก็ Elegant Style Rod นะครับ รถจาก Hot Wheels Race Team อันนี้รถใหม่นะครับ เป็น Cadillac Sevilla นะครับ ในชุด 80 นะฮะ Hot Wheels 80s คือเป็นรถที่ออกมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกในแพ็คฟ้าแบบนี้แหละนะฮะ อุ๊ย อันนี้ล่ะ Super Station อีกไหม Lotus Evija อีกหนึ่งคัน ก็ไม่ใช่นะครับ อุ๊ย รถดีมาเยอะๆ มากๆเลย Auto Mobili Pininfarina Battista นะครับ รถอันนี้ก็บริษัทที่ออกแบบก็เป็นบริษัทที่เคยออกแบบ Ferrari มาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีกลิ่นของ Ferrari ติดอยู่บนรถนะครับ แล้วก็อันนี้ออกมาเป็นสีดำ มีลายก็สวยดีนะครับ GMC Hummer นะครับ รถไฟฟ้าจาก GMC นะฮะ เริ่มเข้ารถคันที่ 2 เป็นส่วนใหญ่นะครับ Cadillac Sevilla คันที่ 2 นะครับ Corvette X84 นะครับ ยุค 80 นะฮะ คันที่ 2 Toyota Van คันที่ 2 นะครับ แล้วก็ชุด Hot Wheels Sport นะครับ Ice Shredder รถลุยน้ำแข็งนะครับ อันนี้เพิ่งมาคันแรกนะครับ Ford Focus ชุด Hot Wheels Art Cars คันที่ 2 นะครับ แล้วก็ Ford 32 นะครับ รถเก่าเลยมาในชุด Retro Racer เนี่ยนะครับ รถแข่งย้อนยุค นี่นะฮะ ตั้งแต่ยุคปี 1932 แน่ Batmobile คันที่ 2 นะครับ เท่ดีเหลือเกิน Jeepster Commando คันที่ 2 นะครับ แล้วก็มี Mark Indigo คันแรกนะฮะ มาใสๆด้วยแต่ไม่ได้อยู่ชุด X-Racer นะครับ El Segundo Coupe คันที่ 2 นะครับ แล้วก็ Batmobile คันที่ 3 ครับผม และคันสุดท้ายก็คือ Aston Martin Vantage GTE นะครับ ซึ่ง Treasure Hunt ไม่มาอีกแล้ว ดีนะที่เรารู้เราสั่งมารอไว้ก่อนนะครับ Mod Rod นะครับ แปลว่าตอนนี้ Treasure Hunt ไม่ได้มาทุกลังนะครับ บางลังก็มีบางลังก็ไม่มีนะครับ แต่อันนี้ผมรู้แล้วผมสั่งมาดักไว้เลย และรถเด่นประจำลังนี้ก็คือชุด J Imports เนี่ยนะครับรถดีเหลือเกินนะฮะสำหรับลังนี้ แต่ชุดอื่นๆรถดีๆก็เยอะอยู่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ และใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ ใครอยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ